สวัสดีครับผมอ่าตอนนี้อยู่น้องหนุ่ยใช่ปะครับผมอยู่น้องหนุ่ยนะครับผมอ่าทำความรู้จักน้องหนุ่ยนะน้องหนุ่ยเจอพี่ช่องทางไหนเอ่ย
ครับผม ทางเฟซบุ๊กอะครับผม
ทาง Facebook เนาะแล้วก็ไปไปดูต่อช่อง YouTube ใช่ไหมครับผม
ครับแล้วก็ดูยาวเลยครับ
อ่าแล้วก็ดูมายาวเลยนะครับผม
ครับ
คือจัดไฟแนนซ์รอประมาณสอง สอง สองอาทิตย์ได้เนาะ
ครับผม
ครับผมก่อนจะได้รถนะครับผมคือของน้องเนี่ยก็ไปติดแบ็คลิสต์เนาะ
ครับผม
ครับผมแต่พี่ก็แนะนำนะให้ออกออกรถได้ออกวิธีไหนนะครับผมถ้าอยากรู้ยังไงโทรสอบถามได้เนาะไม่มีปัญหาก่อนจัดไฟแนนซ์พี่ได้เก็บเงินจองไหม
ครับผม ไม่นะครับ
ไม่มีการเก็บเงินจองก่อนจัดไฟแนนซ์เนาะ
ครับผม ครับผม
ก็คือจัดไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วเราค่อยเก็บเงินจองกัน
ครับ ครับผม
แล้วก็มาจ่ายเงินที่เหลือวันรับรถนะครับผม
ครับผม
ยังไงพี่ดีขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากพี่
ที่ที่ไว้ใจพี่ดูแลนะ
ครับผม หล่อมากครับ
ครับผม
หล่อ หล่อหล่อ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาพบกับผมเอ็ดดี้นะครับผมรถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับผมรถแต่งไว้ใจผมและสำหรับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวหนึ่งคันนะครับผมกับข้างหลังผมนี้นะครับผม กับกระบะแคปตัว S นะตัวเล็กสุดของที่เรามีนะตอนนี้นะครับผมอ่า กำลังจะไปส่งลูกค้ากันว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผมสำหรับรถของน้องหนุ่ยนะครับผม เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับลูกค้ากันว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เราจัดไฟแนนซ์กันยังไงนะเดี๋ยวไปชมคันนี้การรีวิวว่าสวยแค่ไหนนะครับผมคันนี้จัดเต็มอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับผมเอ็ดดี้นะฮะ อ่าไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่ผมเอามาลงไว้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เราพามาพบกันอีกหนึ่งคันหล่อๆนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับผม กับกระบะแคป ตัว แอล เอส นะฮะอ่าตัว S นะตัว S นะโทษทีนะกับตัว S นะ กับนี่ฮะกับสีขาวแบบนี้นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับเป็นตัว S นะจะไม่มีไฟ Daylight มาให้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะตัว S นะ แล้วก็ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสำหรับตัวนี้แต่กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะออกเป็นโทนสีเทานะจะออกเท่ๆนิดนึงนะฮะสำหรับตัวนี้ครับขาวๆแบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวไปชมว่าคันนี้ลงสเปคยางอะไรกันยังไงนะครับผมนี่สำหรับคันนี้นะฮะ นี่เลย กับล้อเวลนะครับผมกับล้อเวลนะ กับล้อเวลหกก้านสีน้ำเงินนะครับผมปั๊มเบรกสีน้ำเงินแล้วก็ฝาครอบสีน้ำเงินนะแล้วก็น็อตล้อสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้ครับกับลงยางสอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับนี่ฮะ พร้อมด้วยตัวนี้นะครับผม ตัวสติ๊กเกอร์จะเป็นสเปค cab นะอ่าจะไม่ใช่เป็นตัว โครเมียมนะครับผมเป็นตัวตัวตัว ตัวสีเทาๆแบบนี้ครับตัวสติ๊กเกอร์นะฮะนี่ฮะกับกระบะ cab S นะฮะตัวนี้โหลดหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะครับผมตัวนี้ลูกค้าไม่ใส่กระบะ liner นะครับตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่กระบะ liner นะแล้วก็นี่ฮะกับยางข้างหลังนะฮะ เป็นเวลหกก้านเช่นกันนะฮะดุมสีดำแล้วก็น็อตล้อสีฟ้าแล้วก็ฝาครอบดุมสีฟ้านะครับผมกับสองหกห้า สามห้า สิบแปดนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับผม จนมาถึงด้านหลังนะฮะนี่ฮะ นี่ครับกับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผม พร้อมด้วยใส่ค้ำหลบป้ายทะเบียนมาแล้วก็อ่ากรอบป้ายไทเทสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ใส่ท่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ สำหรับตัวนี้นะครับผมอ่า นี่ครับฟังเสียงท่อนะครับสวยๆเพราะๆแบบนี้นะครับ นี่ครับผมสำหรับเสียงท่อเพราะๆแบบนี้นะฮะ สำหรับตัว S ตัวนี้เนี่ยเดินเลสมาตั้งแต่คอมาเลยนะครับสำหรับตัวสีขาวแบบนี้แล้วก็อ่าสำหรับท่อตัวนี้นะครับผมเดินเลสมาตั้งแต่คอมาเลยนะเดี๋ยวพี่พาดูด้านล่าง นี่ฮะ ตัวท่อเดินเลสมาเลยเห็นไหมครับผมอ่าเดินเลสมาตั้งแต่คอนะเห็นไหมฮะ แล้วตัวนี้เนี่ย จะใส่เป็นก้อนรองมานะจะใส่เป็นก้อนรองมานะเราไม่ได้ดัดแหนบนะครับผมบางที่เขาอาจจะดัดแหนบกันนะแต่พี่ดีเนี่ยใส่ก้อนรองมาให้นะฮะเพื่อจะได้เวลา ลูกค้าอยากยกขึ้นก็ยกขึ้นได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปชมมันด้านในดีกว่าว่าใส่อะไรมาบ้าง นี่ฮะสำหรับตัวนี้ cab ของเราก็เปิดได้กว้างขวางนะครับนี่เลยครับผมสำหรับกระบะ cab ของเราเปิดได้กว้างขวางนะ อ่านี่ฮะสำหรับ cab ไปได้กว้างขวางนะครับผม เดี๋ยวไปชมด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ นี่ฮะ เข้ามาถึงด้านในแล้วมาชมกันนิดนึงนะครับผม สำหรับตัวนี้นะ ใส่ Defi มาหกตัวนะครับผม Defi หกตัวเนี่ยตัวพวกนี้ใช้งานได้จริงหมดนะครับผมเดี๋ยวพี่ที่จะลองเบิ้ลนะสำหรับตัวแรกตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ เห็นไหมฮะ วัดรอบขึ้นนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวที่สองเป็นตัววัด boost เทอร์โบนะฮะแล้วก็เป็น oil temp หรือว่าอ่าแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ต่างๆก็มีขึ้นให้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่า สวยๆแบบนี้นะครับ เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากครับเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะสำหรับตัว S ตัวนี้นะตัว S นะ ตัว S ตัวนี้เนี่ยข้างในเนี่ยจะไม่มีหน้าจอมาให้นะข้างในจะไม่มีว่าหน้าจอมาให้นะครับผมก็จะเป็นตัวธรรมดาเราสามารถเปลี่ยนกับตัวเป็นจออ่า L แอล ซี ดี ได้นะครับผมอ่าเป็นจอ แอล ซี ดี ใหม่ได้นะเป็นใส่หกนิ้วหรือเจ็ดนิ้วเนี่ยแหละครับผมเราสามารถต่อได้เป็นแบบอ่า Android ก็มีนะเดี๋ยวนี้จอ Android ก็มีเยอะแยะนะครับผมและลูกค้าผมก็เคยใส่ก็มีเหมือนกันนะฮะอ่าตัวนี้เห็นไหมครับ นี่เลยภายในจะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับอ่าเป่าหน้าเป่าเท้า ตัวนี้เป็นปรับอ่าความเร็วของพัดลม แล้วก็ตัวนี้เป็นอุณหภูมิแอร์นะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ทั้งหมดหก speed นะครับ เห็นไหมเกียร์เกียร์ถอยเนี่ยอยู่ที่ที่จุดที่หนึ่งเนาะ เวลาจะเข้าเกียร์ถอยเนี่ยก็ยกขึ้นนิดหนึ่งอย่างนี้นะฮะนี่เห็นนะ มีตัวยกยกขึ้นนิดนึงแล้วดันไปทางซ้าย นี่ฮะจะเป็นตัวตัวเกียร์ถอยก็เข้าแบบนี้ละนะครับผม ตัวนี้พวงมาลัยยังไม่เป็น multifunction นะฮะ ตัวนี้พวงมาลัยยังไม่เป็น multifunction นะ อ่า จะเป็นธรรมดาอยู่นะครับผม ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ จะมีอ่าสามารถเลื่อนเลื่อนเลื่อนระบบเพลงได้เนาะ แล้วก็ปรับโหมดได้ แต่ตัวเนี้ยจะมีในส่วนของเอ่อกระจกไฟฟ้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ อ่า ตัวนี้มีกระจกไฟฟ้าให้มาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ก็เป็นปุ่มปิดไฟฟ้าสำหรับปรับกระจกมองข้างตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ ตัวนี้ นี่ฮะ ดูข้างในแล้วก็โอเคนะครับผมข้างใน ตัวนี้ลูกค้าแต่งสวยทีเดียวแล้วสำหรับตัวนี้แต่งเต็มอีกคันหนึ่งคันสำหรับพี่ดีนะผมแต่งเต็มไปหนึ่งคันนะฮะ อ่า ไปชมรอบๆคันดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่เลยครับผมเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบรถลูกค้ากันนะฮะ เราก็แวะรีวิวนิดนึงนะฮะ นี่ครับบรรยากาศสวยๆกับร้านกาแฟนะครับผมนี่ครับผม นี่ฮะสำหรับตัวนี้ตัว S นะฮะสำหรับตัวนี้ตัวตัว S นะ อ่า เดี๋ยวพี่ดีขออนุญาตนะ ฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับผมช่องทางติดต่อพี่ดีนะ Facebook Fanpage ก็เป็น Number One Isuzu แต่งซิ่ง by Eddie นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของพี่ก็เป็นอ่า Eddie Number One รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงนะครับผม ยังไงแล้วนะฮะ บางทีโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมบางทีพี่ตอบช้าเนาะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับผมสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับพี่ดีนะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะ เวลาพี่ดีเอารถมาลงสวยๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อนะครับผมยังไงแล้วนะครับพี่ดีขอบคุณมากนะที่เข้ามาติดตามกันนะ เดี๋ยวเราไปส่งรถพร้อมๆกันกับคันนี้นะฮะกับคันนี้โปรโมชั่นดีๆนะฮะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นดีกว่าสำหรับคันนี้นะ ได้แบบนี้เลยนะครับผมล้อท่อดิฟฟี่ค้ำหลบป้ายทะเบียนจัดตรงให้แบบนี้เลยนะครับ จบแค่นี้นะครับ ไม่มีไม่มีการเก็บเพิ่มนะสำหรับหล่อๆกันแบบนี้นะครับผมสำหรับตัว Cab S หล่อๆแบบนี้ตัวเริ่มต้นน้องเล็กของเรานะ น้องเล็กของเรานะโหหล่อๆแบบนี้ ถ้าหล่อยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อ่า นี่ครับ สาวกอีซูของเรานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปส่งรถพร้อมๆกันดีกว่า ว่า ไปทำความรู้จักกับน้องๆกันด้วย โอเคครับ ขอบคุณครับ